ที่เป็นฉุกเฉินที่ใดอ่ะพี่เก่งจะเป็นชื่อแรกที่ถูกดันขึ้นมาถูกพูดถึงแล้วก็ถูกใช้งานมาตลอดตรงนี้มองยังไงบ้าง
ไม่รู้ดิผมมีหน้าที่ซ้อมอ่ะ นักนักกีฬาทุกคนมีหน้าที่ซ้อมแล้วก็ทำทำให้เห็นว่าสถานการณ์ตอนไหนใครใครเหมาะสมกับกับอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันเนี้ยหรือว่าแมตช์ที่แล้วผมก็คุยกับกับน้องที่บอกว่าเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลงไปไถให้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว หลังจากนี้ช่วยไปเก็บงานให้หน่อยอ่าเราก็จะประมาณนั้นก็คือ คือมัน เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็น ช่วงจังหวะสถานการณ์ของของแต่ละแมตช์แต่ละแต่ละทัวร์นาเมนต์ด้วยเพราะว่ามันมีหลายทัวร์นาเมนต์ครับผมทุกคนสำคัญหมดทุกคนมีโอกาสได้ลงหมดอยู่ที่จังหวะครับ
โอเคอายุสุด
ใน โอเคเอาก่อนเลย โอเคพี่เก่งครับในวัยสามสิบเก้าปี ตรงนี้แบบเรายิงได้สองประตู แล้วสองเกมหลังสองเกมล่าสุดยิงไปสามตรงเนี้ยมันทำให้เราปลุกไฟในตัวเราเพิ่มมากน้อยแค่ไหนพี่ในวัย
คือผม อย่างที่บอกผมยังอยากจะอยากจะเอ่อ อยากจะเล่นอยากจะลงไปแข่งขันอยากจะซ้อม ยังอยากมาสนามซ้อมทุกวัน ยังอยากจะเห็นบรรยากาศในสนาม อยู่ตลอดอะไรประมาณนี้เพราะว่าผมยังจำภาพแรกของผมที่ผมเข้ามาในกรุงเทพตอนมาเรียนที่ปทุมคงคาก็คือมีโอกาสได้ไปดูไทยลีกมันน่าจะกึ่งไทยลีกนะกึ่งบอลอาชีพอ่าเป็นไทยลีกไปดูแมตช์แมตช์หนึ่งก็ การท่าเรือกับกับกับ บีซีเทโรไม่ใช่อ่าครับผมแล้วบรรยากาศที่ผมเห็นแมตช์แรกตอนนั้นนะมันมันยังมันยัง ภาพมันยังอยู่ในหัวอยู่ตลอดก็คือแบบว่าเฮ้ยบรรยากาศมันแบบมันสุดยอดอะเสียงพี่ๆเขาเตะบอลดังตุ๊บตับตุ๊บตับมีน้องวิ่งเก็บบอลอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเราคือแค่อายุสิบ สิบเจ็ด สิบเจ็ดปีอะไรเงี้ยเราเห็นแล้วเราแบบว่า ภาพนั้นยังติดหัวอยู่ตลอดเวลาแล้วถ้าเราจะทิ้งโอกาส ไปตอนเนี้ยถ้าเรายังมีโอกาสอยู่อย่างเงี้ยผมก็จะทำเต็มที่เพื่อเพื่อที่แบบว่าผมยังอยากจะเล่นอยู่ ยังอยากจะเล่นยังอยากมาสนามยังอยากเตะบอลยังอยากเล่นลิงกับน้องๆอะไรเงี้ยครับซึ่ง ไม่รู้สิมันก็ทำให้ผมยัง ยังยังอยู่จุดนี้อยู่
ลึกๆครับสมมุติเลยแล้วมันมีปาฏิหาริย์เรื่องทีมชาติเคยคิดยังยังคิดอยู่ไหมอายุสาม
เฮ้ยผมผมเห็นมี รุ่นอะไรนะพี่แฝดเอก อะไรบรรลือฤทธิ์อ่ะรุ่นอาวุโสใช่ไหม
อ่า
อ่าอ่ารุ่นอยู่รุ่นอยู่เผื่อเขาเรียกไป
โอ้ โห โอเคโอเค อ่ามีอะไร
โอเค
โอเคโอเคขอบคุณนะ
โอเคครับพี่เก่งขอบคุณ
ครับ
ครับครับ
ครับพี่
ยินดีด้วยครับ